Stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่องน้องข้าวพี่อัย Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่อเวนิวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ ไปกันเลย อาหารมาแล้วค่ะ
วันนี้มีปูม้ายำกุ้งสดแล้วก็ยำแซลมอน ของไอซ์กินกี่จานอะไอซ์กิน2จาน
ร้านแล้วก็เดียกิน 3
กูดูแดกเยอะจัง
ก็เดี๋ยวเราก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวกูถ่ายอยู่นะ
ไอ
อะไรค่ะ
อย่าทำภาพลับกูเสีย
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปไหนกัน
เราจะไปนั่งคุยแล้วก็นั่ง เล่นกันแป๊บนึงก็ถ่ายรูป
เมาส์ แล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ เพราะว่าเรามาเพื่อจุดประสงค์เพื่อถ่ายรูปนะคะ
ใช่ เราก็ไม่เป็นสุข
ใช่ค่ะ
ไม่อยากบอกเลยว่ามึงอยู่บ้านเมื่อวานเป็นยังไง
<laughs> คนละเรื่องเมื่อวานก็คือคอกันเว้ยแล้วกี้ใช่ปะคนละคนเลยค่ะ คนละคนกับวันนี้
อย่าจริง
ไม่ได้ขายเลยนะ
เราสวยตลอดเวลา
อาจารย์ไม่หัวฟูมาก เดี๋ยวเราก็จะไปลงไปชั้นล่างแล้วก็ไปถ่ายรูปกันเลยนะคะ
วันนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ชั้น อะไรวะชั้นจอดรถเนาะมาถ่ายรูปกัน คุณไอก็เลือก inspire รูปก่อน
เดี๋ยวกำลังคิดหารูปก่อนว่าจะโพสท่าไหนดี
คือตรงนี้แสงไม่ค่อยสวยเลยทุกคนแล้วแสงแบบเที่ยมาก แสงไม่มีแล้วคือตอนแรกอะเล็งไว้ว่าจะเอาอะจะเจออยากได้รถเข็นแต่ว่าไม่มีเว้ยเพราะฉะนั้น
เราก็เลย ค้นหาในกล้องว่าก็ค้นหาในโทรศัพท์ว่าถ่ายรูปไงให้สวย
หา inspiration อยู่ว่าโพสไง
อยู่ โพสไงให้ดูสวยให้เป๊ะ
<laughs> ตอน นี้ทุกคนคือแบบ
ท่านี้ได้ปะ
ไปได้นะ
ลองดูลองดูเดี๋ยวเราก็ขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน
มา
บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปเสร็จกันแล้วนะคะ ก็คือแบบมีความมุ่งมั่นในการถ่ายรูปมากเลยค่ะ
เพีย
<laughs> แบบเหนื่อยมากๆทุกคนคือแบบใช้เวลาถ่ายแบบ
ทุกคนไอจะตกจากรถเข็น ด้วยความพยายามอยากแบบถ่ายรูปบนรถเข็นไอก็เลยขึ้นไป
ใช่ค่ะทุกคนคนเราแบบจะถ่ายรูปทันทีก็ต้องแบบมีความพยายามนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องน้ำกันซึ่งแบบ เฮ้ยกล้องเบลอร์วะ <laughs> แบบเหนื่อยมากอะทุกคน แล้วคือใดๆแบบ สู้มากเลยนะคะ
สู้ๆเพื่อลูก
เพื่อลูกเดี๋ยวเราก็จะแจกรูปเดียวลงท้ายคลิปนะคะ
ฟันเฉย
เดี๋ยวเรา ก็จะไปทำอย่างอื่นต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อื่นต่อเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมาก บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะแยกย้ายกันกลับบ้านก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราสองคนมาเที่ยวอีกก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ เพราะว่าอยากไปเที่ยวมากๆเลยค่ะ
มีแต่เหนื่อย
บ๊ายบาย
In the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey! Shining through the city.